ไม่ต้องกลัวมันจะเจ็บนะคะทุกคน มึงซื้อมาเนี่ยยังมันบอกแล้วไปฮะ สวัสดีค่ะทุกคนเรา Panin เองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาปอกฟักทองค่ะ
ไปติ๊กต็อก
คือแม่ใช้ปอกฟักทองนะคะ เดี๋ยวเราหาถ่ายก่อน
อ่า เจ็บ
คุณกีบไว้ แม่ซื้อฟักทองไปจากตลาด ค่ะ นี่ผ้ารองนะคะทุกคนทุกคนเห็นเราไหม เห็นเถอะ
อย่าลืมกดไลค์ถึง5,000 ไลค์ป่ะ
โอ้โห มากเลย นี่เหรอ
ไม่บอกว่าบอกด้วย อะไรฮันเดเชื่อตรงนี้
โอ้ย
มาขอดู TikTok
เหรอ มันแข็งๆนะเนี่ย เห็นไหมเห็นพี่ปอกไหม
เห็น
ขยับไปใกล้ๆดีกว่า
TikTok
แสงมันจะมืดปะ เห็นละเห็นละ
TikTok ตัวจะได้ มาคนบอกเนี่ยคนบอก
จุกปอกเป็นไหมอยากปอกเป็นไหมเดี๋ยวสอน
ไม่ เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะทำไมปฏิเสธอ่ะ
มันจะปาดมือ
ทำไมปฏิเสธฉัน
หาพี่เป็นบอกที่มันจริงๆ
ใช่ โหลดได้ยัง
จังโกอยู่
TikTok แกอะ
ลง TikTok นะ
TikTok อะ TikTok แปลว่าอะไร
จะเอ๊ะ
ยังไม่เอาไส้มันออกนะคะทุกคน โหปอกได้แบบ
นี่ครับ
เอานี้เอาก่อน
คือของมา
นี่ก็มีสองคม
อุ้ย
นี่อันใหญ่นะคะทุกคน
โอ้โห
อันใหญ่นี่คือ
ไข่ TikTok
อะไรเจ๊
TikTok แต่มันก็เหมือนมือโอ้ยคลิปยาวแล้ว
One, to break up the phone, you know he's calling 'cause I think and hang alone. Two, don't let him in, you have to kick him out again. Three, don't be friend, you know it goes away, couldn't wait in the morning. If you're under him, you ain't getting over him. I got this, I got this.
ค่ะทุกคนก็ปอกเสร็จแล้วนะคะแบบไม่สวยมาก <laughs> คือเราปอกแบบ ที่โดนแม่ด่า ปอกยังจะอี ปอกงามกับปอกงาม หน้าตางามกับปอกแม่โอ้ย เราเล่นนะคะทุกคน ใครที่ ใช้มีดสองคมก็ระวังนะคะทุกคน เพราะมันสองคม แม่จะเหลือไว้ไหมนะตอนนี้ โอเคปอกแค่นี้นะต่อไปเราจะเอาไส้มันออกนะคะทุกคน หามีดก่อนใช้มีดแบบนี้ทุกคน มีดแบบนี้ค่ะทุกคนนี้มีดเหลี่ยมมีดน้อยนะคะทุกคน ก็จะเอาไส้มันออกนะคะทุกคน ปาดเลยค่ะทุกคน ไม่ต้องกลัวมันจะเจ็บนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ปาดออกมาแบบสวยๆเลยค่ะทุกคน ระวังมีดนะคะทุกคน โอ้ นี่ค่ะเม็ดมัน ลืมบอกฟักทองเนี่ยเป็นฟักทองข้าวตอกนะฟักทองข้าวตอกอะถึงผิวจะไม่สวยแต่ว่า มันอร่อย อีกอย่างหนึ่งอะ บางคนถ้าจะไปซื้ออะคนลูกค้าบางคนถ้าไม่รู้จักฟักทองอะไรใช่ไหม หรือว่าเขาแค่ไปซื้อเฉยๆอะ จะไปซื้อฟักทองเอาทองอำพันกันเพราะว่าทองอำพันอะสีมันสวยแต่ข้างในไม่อร่อยคือเราโดนรู้เรื่องเนี้ยก็เพราะว่า คือเราอะ ดูฟักทองอะเราเลือกให้สวยๆมาก็คือเราเลือกแบบทองอำพันมาแล้วแม่ก็ด่า มึงซื้อมาเนี่ยยังมันมาแล้วแต่ เราอาจจะพูดคำหยาบแต่ว่าขอโทษนะทุกคน แม่เราด่าเลยอะ มันมาแล้ว ก็คือ <laughs> ผิวมันสวยทองอำพันแต่ว่ามันไม่อร่อยแต่สำหรับคนที่ชอบทองอำพันก็ไม่เป็นไรนะเราขอโทษ อย่าว่ากันนะแต่เราคิดว่าความคิดส่วนตัวความคิดของแม่เราอะเนี่ย ข้าวตอกอร่อยกว่าแต่คนอื่นคิดยังไงเราไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเดินแม่ด่าตอนนี้เราไปซื้อ ทองอำพันมา ย้ำนักย้ำหนาเอาข้าวตอก ให้ไปเอาทองอำพันมาเนี่ย ก็แต่งนิดหน่อยนะทุกคน ปาด ค่ะทุกคนคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ ตอนนี้เราปอกฟักทองเสร็จแล้วนี่ สวยไหม สวยแหละสวยมากด้วย จิ้ง ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย สวยเราปอกสวยเรามั่นใจว่าเราปอกสวย มีดใช้ก็ระวังนะคะทุกคน บ๊ายบายโชคดีนะคะ